ต้องมาช่วงสาย
อันนี้จะเอาไปผัด
ผัดกะเพรา
กะเพราเนาะ ผัดกะเพราสายๆหน่อยประมาณ
เก้าโมง
เก้าโมงสิบโมงนะ มาครับเช้านี้เราก็อยู่ที่ร้าน กะเพราป้าแว่นกันนะครับ วันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับ
วันนี้ผัดพริกแกงถั่ว้
โอ
ผัดหน่อไม้กะเพราหมูกะเพราไก่
กะเพราหมูกะเพราไก่
ข้าวผัด กุนเชียงทอดไก่ทอด
ข้าวผัดก็มี หางหมูมีไหมวันนี้
หางหมูกำลังอบอยู่จ้ะ
กำลังอบอยู่ใช่ป่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวไปดูหน่อยชมหน่อยได้ไหม แต่ว่าหางหมูเนี่ยต้อง มาสายๆหน่อยนะ
ใช่
เดี๋ยว
ต้องมาช่วงสาย
อันนี้จะเอาไปผัด
ผัดกะเพรา
กะเพราเนาะ ผัดกะเพราสายๆหน่อยประมาณ
เก้าโมง
เก้าโมงสิบโมงนะ โอ้โห ผมเอาเอ่อ ไอ้ผัดเนี่ย ในเรื่องนี้เลยดีกว่า
อันไหนอันนี้อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวอันนี้ไก่ใช่ป่ะ
พอไก่
อันนี้ไก่ครับเอาไก่แล้วก็
ตอนนี้ก็ทำเป็นหมูพวงเพิ่มมา
หมูพวงก็มีนะ นี่หมูพวง อ่าอันนี้จะสองพวงแล้วกันนะ พวงแล้วก็ นะแป๊บนึงเอาข้าวผัดด้วย
ข้าวผัดกล่องหนึ่งนะ
ใช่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 ข้าวผัดกล่องนึง ข้าวผัดกล่องนึงแพตตี้เอาอะไรวะ
ข้าวผัดกล่อง ร้านทอดมันถุงละยี่สิบ
อ่าทอดมันเอาไปฝากแพตตี้ดีกว่า โอเค เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้
พอได้เงียบแต่ว่าก็ยังได้อยู่
พอได้อะ <laughs> ฝนตกดีมากเลยเนาะ
ได้เป้า ได้ยอด ก็ยังได้ยอดอยู่
<laughs> ยังได้อยู่ใช่ป่ะเออ โอ้โหฝนตกดีมากเลย เท่าไหร่นะครับ
ห้าสิบห้าเจ็ดสิบห้าเก้าสิบห้าบาทจ้า
เก้าสิบห้านะครับ
ข้าวเหนียวเอาไหมจ๊ะ
ไม่เอาครับ
ไม่เอา
โอเค อันนี้ก่อน
ขอบคุณครับ
ครับ
คนติดตามในช่องอยู่
โอเคขอบคุณครับ บรรยากาศเช้านี้ครับร้านป้าแว่นนะก่อนถึงมหาชัยมารีนนะครับ แวะมาอุดหนุนกันได้กับข้าวหลากหลายมากเลย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับอ้าวละ นี่นะครับบรรยากาศเช้านี้ ที่เส้นเอกชัยนะครับเส้นเอกชัยแล้วก็ร้านป้าแกก็ นี่นะอ่า เห็นม่วงๆเนี่ยก็มีรถจอดอยู่แล้วก็ก่อนถึงเอ่อ มหาชัยมารีนนะครับแวะมาอุดหนุนกันได้
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง ปักหมุดกินเที่ยวกันด้วยนะครับ อยากให้ไปรีวิวร้านไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า